สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ทั้งคู่เริ่มตัดสินใจออกลุยทำธุรกิจกิฟฟารีนและประทับใจสินค้า
ค่ะ
และก็เริ่มมองเห็นแล้วว่าน่าที่จะเป็นทางรอดของครอบครัวได้ทีนี้ตอนนับหนึ่งเริ่มต้นทำงานยังไงฮะ
ค่ะ
ทั้งสองท่านอาถามพี่ภูริตาว่า
ค่ะ
พอตัดสินใจกิฟฟารีนนี่แหละ ฉันจะต้องสำเร็จให้ได้
ค่ะ
ตัดสินใจเริ่มต้นทำงานเนี่ยตอนทำงานยังไง
ค่ะ ตอนตัดสินใจนะคะดิฉันใช้หัวใจทำงานค่ะ
ครับ
พอดิฉันศึกษาแล้วก็ตัดสินใจจะสำเร็จนะคะ
ครับ
ตั้งเป้าหมายให้ตัวเองนะคะอาจารย์เพราะว่า
ครับ
ถ้าเราทำแล้วเราไม่มีเป้าหมายเราก็จะไม่สำเร็จดิฉันตั้งเป้าหมายสองปีจะขึ้นตำแหน่งพาราไดซ์
ครับ
แล้วดิฉันก็ตั้ง ทำงานอย่างไรนะคะ ดิฉันพูดอะไรก็ได้ลงท้ายที่กิฟฟารีนตอนแรกนะคะทำอยู่ในร้านนะคะ
อืม ครับ
ทำอยู่ในร้านเสริมสวยนี่ก็ พูดทุกเรื่องแต่ว่าเรา ลงท้ายที่กิฟฟารีนแล้วลงท้ายแบบสวยๆแล้วก็ดิฉันก็สามารถที่จะได้ลูกทีมมหาศาลในมหาวิทยาลัยนะอาจารย์แล้ว
ครับ
ได้เข้ามาแล้วมันไม่ได้โตเลยนะคะในกิฟฟารีนเรามีวิธีการนะคะเราจะลงภาคสนามทำงานเราก็จะวางแผนกับทีมงานเราทุกวันเรา
อืม ครับ
house meeting ที่บ้านทุกวันค่ะทุกวันเลย สามทุ่มสี่ทุ่มเราก็ทำงานอยู่ในร้านเพราะว่าเรานัดหมายมาที่ร้านได้เพราะส่วนมากจะทำในมหาวิทยาลัยค่ะอาจารย์นะคะ
ครับ ครับ
สอนงานเขาก็คือ ตอนนั้นเราก็ไม่เก่งการจะสอนงานก็เราก็ต้อง
ฮะ
ก้าวพร้อมกันนะคะเหมือนเราเรียนรู้พร้อมๆกัน
ครับ เพราะเราก็มือใหม่
ค่ะเราก็มือใหม่นะ
ในกิฟฟารีนอะนะ ในกิฟฟารีนฮะ
ค่ะ แต่เราเชื่อว่า ทำกับมหาลัยก็ ก็ยากเหมือนกันเพราะดิฉัน
แปลว่าเป็นเป็นกลุ่มผู้มุ่งหวังที่เข้ามาสมัครเป็น downline เนี่ยเป็นนักศึกษาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับส่วนใหญ่เป็น
เป็นนักศึกษาเยอะ
ค่ะ
นักศึกษา
ใช่ไหมฮะและเข้ามาตอนแรกๆนักศึกษาน่าจะสนใจเรื่องสินค้า
ค่ะ สินค้าค่ะครีมแต้มสิวแต้มฝ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ค่อยสนใจยังไม่ค่อยสนใจทำจริงจังเป็นอาชีพ
ใช่ ใช่
ครับ
แล้ว แล้ว แล้วเราเรื่องสินค้าผมเชื่อ ผมว่าพี่ภูริตาแนะนำได้ดีทีนี้ตอนจะสร้างเขาให้เป็นนักธุรกิจเนี่ยสิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีวิธีการสร้างทีมยังไงอะฮะช่วงนั้น
ช่วงนั้นนะคะดิฉันก็ ยึดทางบริษัทนะคะคือทำให้เขาดู
ครับ
ไปทำไปทำให้เขาดูแล้วก็ทำร่วมกับเขา
ครับ
แล้วก็ดูเขาทำ
ครับ
แล้วก็พยายามที่จะตามพูดแผนให้เขารู้รายได้ที่สิทธิประโยชน์นะคะอาจารย์เราจะเน้นตรงนี้ให้ให้ให้เด็กเห็นเห็นรายได้
ครับ อืม
พอเด็กเห็นรายได้แล้วก็เขาก็ ลุยค่ะอาจารย์คือเขาเขาก็ทำงานแล้วเราก็
ครับ
ส่วนมากเราจะ ติดตามค่ะอาจารย์เราจะ
ครับ
ติดตามเขามากเลย เราจะไม่ห่วงว่าเออวันนี้เราไม่ไปกับเขานะอะไรนะ เราก็จะช่วยเขาทำงานต่างจังหวัดอาจารย์ต้องต้องจัด house meeting
ครับ
บ่อยๆนะคะตามบ้านลูกทีมนะคะสอนเขานะคะ
ครับ ครับ
ให้เขากล้าพูดกับคน ให้เขากล้านำเสนอโอกาสอันยิ่งใหญ่ของกิฟฟารีนนะคะเพราะว่ากิฟฟารีนเนี่ยมันเราจะมาอินทราก็ไกลเนาะบางคนไม่ว่าง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องหาข้อมูลแล้วก็สอนเขาเลยเหมือนแบบสาธิตสินค้า
ครับ
แผนการตลาดสิทธิประโยชน์
ครับ
นะคะ มหาศาลที่เราจะต้องบอกลูกลูกลูกทีมเราบอกว่านี่นะ บริษัทนี้ถูกแล้วนะ เรามาถูกทางแล้ว
ครับ ครับ
ทำจริงจังเถอะลูกทำเป็นธุรกิจเถอะ เราจะรวยตั้งแต่เด็กเลยเราอยู่มหาลัย
อืม
เราอยากได้บ้านเลยรถเราก็ได้นะคะเดี๋ยวก็สอนวิธีการแบบนี้แหละภาคสนามมากที่สุด
ครับ ครับ ทั้งสองคนนี่แบ่งแบ่งงานกันทำในกิฟฟารีนยังไงบ้างฮะ
ครับ
เพราะถือว่าทั้งคู่นี่เรียกว่า
ค่ะ
จับมือกันร่วมกันทำเลย แล้ว
ค่ะ
ครับผม
แล้วแล้วพี่มนตรีแบ่งงานกับภรรยายังไง
คือ ทางนี้เขาเป็นคนเปิดใจนะครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ทางผมนี่ก็เมื่อเขาสมัครมาแล้ว สมัครมาแล้วเราก็จะพยายามให้เขามีความเติบโตนะครับ
ครับ
เติบโตโดยใช้โทรศัพท์ติดต่อ
ครับ
แล้วก็บอกเขาว่าถ้าหากว่ามีผู้มุ่งหวัง
ครับ
ก็ให้มาที่ที่ร้านก็แล้วกัน
ครับ
แล้วปรากฏว่า กระแสตอบรับดีมากนะครับ
ครับ
เพราะว่านักศึกษาเนี่ยบางคนจะเขาสำเร็จตั้งแต่ยังยังยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ฮะอย่างพอเรียนจะรับปริญญาสามารถออกรถไปดาวน์รถมารับพ่อแม่มา
อืม ครับ
รับปริญญา
อืม
สองคนสามคนนะครับ
ครับ เรียกว่าทีมงานของทั้งสองท่านเนี่ยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่เทคโนโลยีสุรนารีนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทุกคนหารายได้ระหว่างเรียน
ครับผม
มีรายได้แต่ละเดือนเป็นหมื่นๆกันทุกคนเลย
ค่ะ
ครับ
ออกรถกันด้วยทั้งๆที่ยังไม่จบปริญญาตรี
ค่ะ
ใช่ใช่
นะครับทีมงานขนาดนี้แล้วผมก็ทราบว่ายอดธุรกิจแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ย
ค่ะ
มาเรียกว่าถล่มทลาย
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ ยอดหลายแสนบาทเลยต่อเดือน
ค่ะ
ครับ
ผมอยากให้พี่ภูริตาเล่าให้ฟังนิดนึงว่าถ้าการทำงานจะได้ยอดเดือนหนึ่งหลายๆแสนเนี่ย
ค่ะ
เราทำยังไงครับพี่ภูริตาครับ
ดิฉันก็ยึดบริษัทเหมือนกันแบบว่าตัวโตตัวแทน
ครับ
ถ้าตัดไดแล้วเราจะไม่ได้ qualify เพราะเราเราเล่น qualify ใช่ไหมคะเราเล่นค่ะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดผู้นำเขาขึ้นตำแหน่งสูงนะเราก็ต้องหาคนขึ้นมาแทนที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
คือดิฉันต้องสามีบอกว่า หาวัตถุดิบเยอะๆชวนคนเยอะๆคนน่ะไม่ซื้อของพร้อมกันหรอกแล้วจะไม่ทำธุรกิจพร้อมกันเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมั่นคงแล้วก็โตยาวไกลแล้วก็คว้าเงินล้านจากกิฟฟารีนเราต้องสร้างแนวกว้างเยอะๆฉันรู้อย่างเดียวว่าสร้างแนวกว้างเยอะๆคนนี้ทำคนนี้ไม่ทำคนนี้ซื้อคนนี้ไม่ซื้อ
อืม ครับ อา อืม ครับ อา
ดิฉันดิฉันยึดยึดมั่นตรงนี้ค่ะ
ครับ ผม ผมชอบจังเลยครับ คนไม่ทำธุรกิจพร้อมกัน
ค่ะ
แล้วไม่ซื้อสินค้าพร้อมกันหรอก
ใช่ค่ะ
อาจจะมีวันนี้คนนี้ซื้อ
ครับ
อีกวันต่อไปอีกคนหนึ่งซื้อวันนี้คนนี้ทำ
ครับผม
วันต่อไปอีกคนหนึ่งทำ อา เป็นคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกว่า
ค่ะ
เราต้องหาวัตถุดิบ
ใช่ค่ะ
หาหาทีม
ครับ
สร้างคนให้ ให้เกิดขึ้นมาใหม่
ค่ะ
ๆ ในทีมตลอดเวลา
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ติดตามค่ะ
ใช่ไหมครับ ครับ
ชวนมาแล้วแล้วก็ติดตามเขาไปเล่าเรื่องราวความสวยงามของกิฟฟารีนนะแบบ
ครับ
ทำธุรกิจกิฟฟารีนอ่ะดิฉันน่ะได้นั้นได้อันนี้เนาะได้บ้านได้รถนะคะหนี้ก็หมดนะคะเที่ยวต่างประเทศดิฉันก็จะ
ครับ
motivate บริษัท motivate คุณหมอต้อยบอกว่ามีคุณหมอที่เป็นเหมือนแม่พระจริงๆแบบช่วยคนไทยเนาะดิฉันมาทำกิฟฟารีนมือเปล่าตอนนี้ดิฉันก็ติดบอร์ดอยู่ที่ตอนนั้นห้า
ครับ
ห้าถึงสิบล้าน
ห้าห้าล้านถึงสิบล้าน
ครับ
ทุกวันนี้ดิฉันก็ติดยี่สิบล้านแล้วแหละ
ครับ
อา
เพราะว่าตัวดิฉันเองนั้นรายได้ก็หกหลักเนาะ
ครับ
หกหลักทุกเดือน
ครับ
จากการที่แบบว่าโตเกินคาดหมายเหมือนกันจากเราแบบทีมกลางก็ไม่เคยลดจากแสนสองเก้าหมื่นตั้งแต่ทำกิฟฟารีนมาไม่เคยทำสองหมื่นหรือสามหมื่น
ครับ อืม
เราตั้งเป้าที่สี่หมื่นห้าแต่พอตั้งเป้าสี่หมื่นห้ามันกระโดดไปเป็นเก้าหมื่นเป็นเพราะเราเราหน้ากว้างเราเยอะเพราะ
เก้า
ครับ
ฉะนั้นฉันก็อยากฝากตรงนี้ไว้ว่าทำเครือข่ายน่ะ
มันก็ต้องทำ
ไม่ไม่ต้องเลิกชวนคนนะคะ
ครับ
ต้องชวนคนแล้วก็
ชวน ถึงเวลาการสร้างแนวลึกก็มาสร้างอีกที
ค่ะ
ครับผม
แนวลึกก็ต้อง motivate กัน
ครับ
motivate ผู้นำแล้วก็ชวนคนใหม่มา
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นนักศึกษาทำได้นะ
ครับ ครับ
อันนี้คุณนายนะเมียผู้การนะเขาก็ทำขึ้นตำแหน่งมือขึ้นตำแหน่งจูได้คนนี้ก็ปริญญาโทนะอะไรเราก็จะใช้ในทีมเราซึ่งซึ่งซึ่งแบบ
ครับ
ซึ่งประสบความสำเร็จกัน
แชร์ประสบการณ์ให้เขาฟังนะคะ
ครับ แต่พูดถึงยอดสินค้ายอดธุรกิจเยอะๆแบบนี้เนี่ย พี่ภูริตามีคำแนะนำไหมว่าเวลาเราจะนำเสนอสินค้าอะไรนะให้คนอยากใช้ให้คนอยากซื้อจากประสบการณ์เป็น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไงฮะ
ดิฉันก็จะพูดดิฉันใช้กิฟฟารีนแล้วก็อายุมากแล้วก็มีคนถามว่าตั้งแต่ทำกิฟฟารีนทำไมเธอดูดี
ครับ
ดิฉันบอกว่าดิฉันจะพูดอาหารเสริมแบบที่ที่บ้านทานเยอะทานอาหารเสริมเยอะพอเราสูงอายุเยอะทั้งคู่แล้วก็อยากอยากอยากดูแลสุขภาพก็
ครับ ครับ
ประทับใจยังไงทานแล้วมีแรงยังไงแล้วพูดเรื่องคอลลาเจนก็พูดไม่จบนะอาจารย์เนาะมันมันพูดปุ๊บมันได้ยอดเลย
<laughs> มันเหมือนกับหนึ่งเรากินเองใช้เอง
ค่ะ ค่ะเรียกว่า
สองการเปลี่ยนแปลงของตัวเราพอคนเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวทำไมยัง
ค่ะตัวเรา ค่ะ
ครับ
ดูแข็งแรง
ครับ
ค่ะอายุ
ทำไม
ผม
มากแล้ว
ดู เขาก็ถามทั้งๆที่อายุขนาดนี้ทำไมยังดูแบบกระฉับกระเฉงอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราก็ถือเอาเรื่องนี้เป็นการพูดคุยตอนคุยไม่ได้กะจะขายของหรอก
ค่ะ ค่ะ
กะจะเล่าให้เขาฟัง
ค่ะ
พอเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของเรา
ค่ะ
ยอดธุรกิจก็เกิด
ส่วนมากก็เราจะไม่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 ขายของไม่เหมือนเราขายของนะแต่เราจะเล่า
ครับ
เล่าเรื่องผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ งานวิจัยเล่าเรื่องสินค้าที่คุณหมอต้อย เอ่อผลิตมาเนี่ยมันกินแล้วมันได้ผลเลย
ครับ
มันสวยย้อนวัยอ่ะจะพูดแบบนี้เลยสวยย้อนวัยนะคะ
ครับ ครับ
อยากสวยทั้งตัวไหมต้องทานนะคะ
อ่า
ผู้หญิงเราอ่ะถ้าขาดคอลลาเจนก็จะเหี่ยวต้องห้อยอะไรอย่างเงี้ยก็พูดไปปุ๊บพอเราพูดว่าเราใช้เองด้วยเขาก็ดูเรานะคะอาจารย์พอเขาดูเราว่าเออ
<laughs> ครับ
เออเอามาหนึ่งลังก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คือลูกค้าที่ดิฉันจะพูดเนี่ยส่วนมากก็ขายตัวเองค่ะอาจารย์นี่ดิฉันประทับใจในตัวเองดิฉันก็พูดกิฟฟารีนแล้วคนฟังก็จะดูว่าเออมันไม่ได้โกหกนะ
อืม ครับ
เออมันก็ดูดีจริงๆนะว่าเออแบบจากอายุจะจะหกสิบแล้วเนาะคนเราเนาะ
ครับ ครับ
สามีก็เจ็ดสิบเอ็ดแล้วอย่างเงี้ยล่ะก็ขายตัวเองซะมากกว่า
ครับ อืมแต่เรียกว่าเป็นวิธีการที่เป็นธรรมชาตินะครับ
และจะชวนคนได้ง่าย ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้
ครับผม
ไม่ได้ต้องใช้ศิลปะมากมาย กินเองใช้เองเล่าเองนี่แหละ
ค่ะ เล่าเอง
ครับ
คือเทคนิคที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อว่าทั้งสองท่านผ่านเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นการมีหนี้สินหรือความล้มเหลวจากช่วงที่ธุรกิจมันฟองสบู่แตกเนี่ย วันนี้มาทำกิฟฟารีนแล้วครอบครัวของทั้งสองท่านได้รับอะไรไปบ้างช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะครับ
สมมตินะคะอาจารย์ถ้าเราจะตีเหล็กเนี่ยตีมีดเนี่ยเราต้องเผามีดเผาเผาไฟเผาเหล็กก่อนเนาะ
อืม ใช่ครับ
ให้มันร้อน
เราเราถึงจะตีได้นะแต่เราต้องเป็นเตาไฟที่คุกรุ่นตลอดเวลา
อืม
การสร้างเครือข่ายน่ะ ห้ามฝ่อห้ามคิดลบแม้แต่นิดเดียวค่ะ
ครับ